ถ้าเราพูดถึงอาวุธของเรือรบเนี่ยเราก็จะนึกถึงไอ้แท่งยาวๆรีๆนะครับแล้วก็มีไฟนะครับพุ่งออกมาจากตูดมันแล้วก็เพื่อไปโจมตีเป้าหมายให้มันตูมระเบิดเป็นตุ้งโกโก้ครันช์นะครับแต่ทว่าทางประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเขามีเรือรบที่มีระบบอาวุธที่ไม่เหมือนใครนะครับนั่นก็คือการยิงออกไปโดยที่ไม่มีไอ้แท่งยาวๆรีๆที่แอดพูดถึงนะครับแต่สามารถโจมตีได้ด้วยและสามารถทำให้ไอสิ่งที่ไปกระทบอาวุธเหล่านั้นของสหรัฐอเมริกานะครับแบบทะลุทะลวงกันไปได้เลยทีเดียวและอเมริกานั้นนะครับก็ได้มีการส่งเรือรบลำนั้นพร้อมกับระบบอาวุธดังที่แอดกล่าวไปนี้ให้กับทางประเทศญี่ปุ่นนะครับเพื่อเตรียมพร้อมในการสู้รบในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนี้แล้วล่ะครับซึ่งไอเรือรบที่แอดพูดถึงมันคือเรือรบอะไรและอาวุธที่แอดว่าเนี่ยไออาวุธที่ไม่ต้องมีไอแท่งยาวๆรีๆที่มีไฟออกจากตูดเนี่ยมันคืออะไรกันงั้นก็ไปรับชมรับฟังเรื่องราวเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยครับก่อนอื่นนะครับแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นการรายงานของ Star and Strike นะครับได้มีการรายงานว่าเรือพิฆาต usspreple มาถึงประเทศญี่ปุ่นและเรือลำนั้นติดตั้งระบบอาวุธเลเซอร์พลังงานสูงนะครับซึ่งอาวุธเลเซอร์เนี่ยมันก็ไม่มีไอ้แท่งยาวๆรีๆแล้วก็ไฟออกจากตูดถูกไหมล่ะมันเป็นการยิงแสงออกไปนะครับและไอ้แสงเลเซอร์นั้นมันสามารถทำอะไรได้บ้างและไอ้เรือรบนี้มันอยู่ในกองเรืออะไรยังไงไปสนับสนุนญี่ปุ่นเพื่ออะไรไปรับชมรับฟังกันต่อเลยครับฐานทัพเรือโยโกสุกะประเทศญี่ปุ่นรายงานว่าเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถีซึ่งติดตั้งเลเซอร์พลังงานสูงเข้าร่วมกับกองเรือที่เจ็ดของสหรัฐอเมริกาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อเริ่มทดสอบประสิทธิภาพของอาวุธดังกล่าวในทะเลลูกเรือชุดสีขาวยืนประจำการอยู่บนราวเรือเมื่อวันเสาร์ในขณะที่เรือ usspreple แล่นเข้าสู่อ่าวโตเกียวและจอดทอดสมอที่ฐานทัพเรือโยโกสุกะซึ่งเรือลำนี้กลายเป็นเรือพิฆาตลำที่สิบที่ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมกับกองเรือพิฆาตที่สิบห้าของทางประเทศสหรัฐอเมริกาการมาถึงของ Preble จากฐานทัพเรือซานดิเอโกทำให้กองทัพเรือมีศักยภาพใหม่นับเป็นเรือรบสหรัฐลำเดียวที่ติดตั้งระบบเลเซอร์พลังงานสูงพร้อมระบบการตรวจจับแสงและเฝ้าระวังแบบบูรณาการที่เรียกว่า helios นะครับอาวุธพลังงานกำกับ หกสิบ กิโลวัตต์ได้รับการออกแบบมาเพื่อต่อต้านเรือขนาดเล็กหรือโดรนและรวบรวมข้อมูลข่าวกรองระยะไกลตามเว็บไซต์ผู้ผลิตนั่นก็คือบริษัท lockheedmartin helios นี้สามารถทำให้ตาพร่าหรือทำให้ตาบอดและสามารถทำให้เซ็นเซอร์บนโดรนตรวจการทำงานบกพร่องหรือเจาะรูผ่านโดรนเหล่านั้นเครื่องบินที่บินในระยะต่ำๆและกรณีนะครับสามารถเจาะไปได้ถึงขีปนาวุธ ตามที่กรรมการบริหารของบริษัท lockheedmartin ได้มีการออกมากล่าวไว้ในนิตยสาร National Defense ฉบับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด คือเอาง่ายๆนะครับ เรือที่ติดตั้งระบบอาเลเซอร์พลังงานสูงที่แอดพูดถึงไปก่อนหน้านี้ หรือว่าระบบ helios นั้นนะครับ สามารถยิงแสงเลเซอร์ออกไปนะครับ และแสงเลเซอร์นั้นเมื่อโดนมนุษย์นะครับ สามารถทำให้ผิวหนังนั้นแสบไม่ได้ ทำให้คนที่โดนนั้นตาพร่าหรือถึงขั้นตาบอดเลยก็เป็นได้ นอกจากนี้นะครับ แสงเลเซอร์และระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนั้น สามารถไปรบกวนการทำงานนะครับของโดรนและขีปนาวุธอะไรต่างๆ และถ้าแสงเลเซอร์นั้นนะครับไปสัมผัสหรือว่าไปโดนกับตัวโดรนหรือแม้แต่ขีปนาวุธที่ยิงเข้ามาใกล้เรือลำนั้นนะครับ สามารถที่จะทำให้โดรนและขีปนาวุธเหล่านั้นระเบิดกลางอากาศหรือไม่ก็เป็นรูนะครับตามที่แสงเลเซอร์นั้นเจาะทะลุผ่านเข้าไปในอาวุธต่างๆเหล่านั้น นอกจากโดรนและขีปนาวุธแล้ว แม้แต่เครื่องบินรบเองก็ตาม ถ้าเกิดบินมาในเพดานการบินต่ำนะครับ สามารถที่จะเอามาโจมตีเรือรบ หรือว่าเอามาโจมตีในพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับเรือรบลำนั้น ในความสูงนะครับ ไม่สูงมากหรือว่าในเพดานต่ำนั้น สามารถเจาะทะลุเครื่องบินเหล่านั้น ทำให้นักบินและเครื่องบินเหล่านั้นเกิดความเสียหายได้จากระบบอาวุธ helios หรือว่าเลเซอร์ที่แอดพูดถึงไปก่อนหน้านี้ได้นั่นเอง แต่ทว่ายังไงก็ตามนะครับ ระบบ helios นี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบในทะเล ซึ่งร้อยโทเซสโคนิก โฆษกของกองกำลังเฉพาะกิจที่ เจ็ดสิบ กล่าวทางโทรศัพท์กับ Star and Stripe เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยทั่วไปแล้ว การส่งเรือพิฆาตไปประจำการในต่างประเทศจะใช้เวลาประมาณ สิบ ปี แต่ปัจจุบันนี้ยังไม่มีการระบุระยะเวลาที่แน่นอนสำหรับการมอบหมายให้ Pebble ไปประจำการที่โยโกสุกะ อันนี้ก็คือคำกล่าวนะครับของร้อยโทเซสโคนิก ซึ่งบริษัท lockheedmartin นะครับเริ่มดำเนินการภายใต้สัญญามูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ในปี สองพันสิบแปด และได้มีการติดตั้งระบบ helios บนเรือ Pebble ในปี สองพันยี่สิบสอง ตามการรายงานของสื่อ Congressional Research Service อ้างถึงสำหรับการอัปเดตเมื่อวันที่ หก สิงหาคมเกี่ยวกับระบบอาวุธพลังงานที่ควบคุมโดยกองทัพเรือ helios นี้มีประสิทธิภาพดีในการทดสอบภาคพื้นดินในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ศูนย์ระบบการรบผิวน้ำของกองทัพเรือบนเกาะวอลลูปรัฐเวอร์จิเนียตามการรายงานของกองทัพเรือครับ ซึ่งกองทัพเรือนั้นกำลังดำเนินการอย่างจริงจังในการใช้ระบบ helios เพื่อปรับปรุงความสามารถในการเอาตัวรอดของเรือรบเมื่อต้องเผชิญหน้ากับโดรนและขีปนาวุธต่อต้านเรือจำนวนมาก เช่นที่จีนกำลังใช้งานอยู่ในปัจจุบันนี้ และได้มีการอ้างนะครับและขู่อเมริกาว่าสามารถโจมตีอเมริกาด้วยโดรนและขีปนาวุธเหล่านั้น helios นี้มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อปกป้องเรือ Preble เอง แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปกป้องเรือรบลำอื่นๆในบริเวณใกล้เคียงได้อีกด้วย ตามการรายงานของ Congressional Research Service บอกว่าความแตกต่างจากขีปนาวุธและระบบอาวุธระยะประชิด ซึ่งแมกกาซีนบนเรือมีจำกัด และอาจต้องเดินทางไกลหลายพันไมล์เพื่อเติมกระสุนเหล่านี้ใหม่ เลเซอร์นั้นจะทำงานโดยใช้แหล่งพลังงานของเรือ และในทางทฤษฎีแล้วมันจะไม่มีวันหมดลงนะครับ นั่นก็คือความแตกต่างนะครับที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือระบบอาวุธบนเรือที่จะเอาไปสกัดกั้นโดรนหรือขีปนาวุธอะไรเหล่านี้นะครับที่มีอยู่บนเรือนั้น มันต้องมีการป้อนระบบขีปนาวุธเหล่านั้นเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะเอาไว้สกัดกั้นได้ แต่ทว่าไอเลเซอร์ helios นี้มันใช้งานโดยแหล่งผลิตพลังงานบนเรือนะครับเพียงแค่เรือนั้นมีพลังงานในการขับเคลื่อน มันก็สามารถผลิตพลังงานเลเซอร์เหล่านี้ได้ด้วยเช่นกัน มันทำให้เลเซอร์เหล่านี้ไม่มีวันหมดในการใช้งานนั่นเอง และไม่มีข้อจำกัดในเวลาที่จะใช้งานมันด้วยเช่นกัน ข้อได้เปรียบที่เป็นไปได้อื่นๆนะครับของระบบ helios นี้ได้แก่เวลาการโจมตีที่รวดเร็ว ความสามารถในการต่อต้านขีปนาวุธที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและรุนแรง และการโจมตีอย่างแม่นยำนะครับรวมไปถึงความสามารถในการใช้เลเซอร์ ในการตอบสนองแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตั้งแต่การตรวจจับและติดตามเป้าหมายไปจนถึงการสร้างความเสียหายจนทุพพลภาพและเสียชีวิต ยังไงก็ตามเลเซอร์ Solid State เช่น helios นี้มีระยะการยิงที่จำกัดเพียงไม่ถึง ห้าสิบ ไมล์ และเหมาะที่สุดจะใช้เป็นอาวุธป้องกันระยะสั้นตามการรายงานที่ระบุไว้ ระบบ helios นี้ทำงานประสานกับระบบต่อสู้ Aegis Flight ของเรือรบ Preble ซึ่งเป็นชุดควบคุมและการสั่งการของกองทัพเรือบนเรือพิฆาต ติดขีปนาวุธนำวิถีตามที่บริษัท lockheedmartin นั้นได้ระบุไว้ อย่างไรก็ตาม นั่นอาจจะเป็นข้อเสียได้ หากกองทัพเรือนั้นต้องการติดตั้งระบบอาวุธดังกล่าวบนเรือพิฆาต บนเรือพิฆาตอาลิกิกบรูคเช่นเรือ ยู เอส เอส Jack H. Lucas ที่ถูกปล่อยลงน้ำในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด ระบบดังกล่าวนั้นใช้พลังงานเกือบเท่ากับเรดาร์การป้องกันภัยทางอากาศ และขีปนาวุธ เอ เอ็น Spy ซิก หากต้องติดตั้ง helios บนเรือรบรุ่นใหม่กว่า กองทัพเรือนั้นจะต้องถอดอุปกรณ์อื่นๆออกและพิจารณาการจัดการพลังงานที่เข้มงวดมากขึ้น ตามการรายงานของบริการวิจัยซึ่งอ้างอิงจาก Defense Daily เมื่อเดือนมีนาคม สอง พันสิบเก้า ข้อเสียที่อาจเกิดขึ้นอื่นๆได้แก่ข้อจำกัดในแนวการมองเห็นประสิทธิภาพที่ไม่ดีในสภาพอากาศบางประเภทไม่ได้ผลกับเป้าหมายที่แข็งแกร่งหรือมาตรการตอบโต้และความเสี่ยงต่อความเสียหายต่อเครื่องบินดาวเทียมหรือสายตามนุษย์ก็ตามครับ Congressional Research Service ได้พบว่าเรือ Preble นั้นจะมาแทนที่เรือพิฆาตติดขีปนาวุธ ยู เอส เอส Benfold ซึ่งมีกำหนดย้ายไปยังเมืองเอเวอเรตต์รัฐวอชิงตันในเร็วๆนี้แต่ยังคงอยู่ที่โยโกสุกะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้แหละครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรือรบรุ่นใหม่ของสหรัฐอเมริกาและได้มีการติดตั้งนะครับระบบเลเซอร์ที่เอาไว้ใช้ในการโจมตีและสกัดกั้นของทางประเทศสหรัฐอเมริกามันเป็นระบบอาวุธที่น่าสนใจและล้ำยุคมากๆนะครับสำหรับกองทัพอเมริกามันก็มีข้อได้เปรียบที่มันนั้นสามารถใช้งานแบบไม่มีวันหมดแต่ข้อเสียนั้นมันก็มีความจำกัดในการใช้งานที่ใช้ได้ในระยะสั้นและระบบเรดาร์ของเรือลำนั้นก็จะต้องถูกถอดออกไปเพื่อที่จะติดตั้งระบบ helios นี้เข้าไปแทนทำให้เรือลำนั้นไม่สามารถที่จะ search หาเป้าหมายหรือว่าค้นหาอะไรที่มันอยู่ไกลออกไปมากๆได้เหมือนเรือรบลำอื่นๆแต่ถ้าเอาเรือรบลำนี้เข้าไปรวมนะครับกับเรือรบลำอื่นๆแอดมองว่าถ้าเรือรบลำนี้สามารถทำได้เหมือนที่บริษัท lockheedmartin ออกมากล่าวอ้างจริงๆมันเป็นกองเรือรบที่น่าเกรงขามและน่ากลัวมากที่สุดเอาง่ายๆว่ายิงขีปนาวุธมาเลเซอร์จัดการยิงโดรนมาเลเซอร์จัดการและให้เรือรบลำอื่นๆโจมตีไปยังเป้าหมายที่ต้องการในระยะพิสัยไกลมันคือกองเรือรบที่น่าเกรงขามและน่าสนใจมากๆสำหรับกองทัพสหรัฐอเมริกาในปัจจุบันนี้แหละครับและนี่ก็คือความคิดเห็นและมุมมองของแอดครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นและมุมมองยังไงกันบ้างกับเรื่องราวเรื่องนี้ยังไงก็แสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆนะครับผ่านใต้คอมเมนต์เลยแอดรออ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกคนอยู่ครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยละกันนะครับและที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำมาอัปเดตและเสนอให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยละครับถ้าเกิดคุณมีเพื่อนๆที่กำลังติดตามข่าวสารนะครับเทคโนโลยีทางการทหารก็อย่าลืมแชร์ให้เขาได้เข้ามารู้จักระบบ helios เลเซอร์ทรงพลังของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
Whether you're ready or not.